สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ แผ่นดินพามาไหว้พระพรหมครับ กับศาลปู่ย่าอยู่วัดตำแย อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็มีคนมาสักการะไหว้หลายนะครับ เบิ่งจากพวงมาลัยแล้วก็ของแก้บนนะครับ บางคนก็มาขอพรนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์พระพรหมนะครับ พระพรหมสี่หน้านะครับ ก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนครับ ที่เขาทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ และสิมีศาลปู่ย่านะครับ นี่นะครับ แผ่นดินก็บริจาคเงินซอยค่าน้ำค่าไฟนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็เคยมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็เคยได้นำปู่เพิ่นมาสองงวดติดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สามนะครับ เทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ เพิ่นก็จับเลขแรกก็เป็นเลข 0 ครับ ตัวที่สองเพิ่นได้เลข 5 เทื่อตัวที่สามครับ นี่เพิ่นเขย่าเองพร้อม เพิ่นมักครับนี่ ได้เลข 0 อีกครับ ก็ขอพรแล้วก็เดินทางกลับครับ นี่เพิ่นได้สิขอบคุณ แหน่ ลำพร้อมเพิ่นนี่ ก็บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ เทื่อปู่กับย่าเพิ่นให้โชค บรรยากาศทางมาก็บรรยากาศดีครับ ก็สิมีต้นไผ่ แล้วก็เป็นป่าครับ ส่วนมากก็สิเป็นป่าไผ่ครับ เป็นอุโมงค์ป่าไผ่ ก็ร่มรื่นครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีครับ เพิ่นปิดวัดก็ประมาณ 6 โมงแลงครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
เดี๋ยวลูกเดินมาจ้า